คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast มีคนบอกว่าเราควรฝึกมีความอดทนไว้ เพราะความอดทนเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง ผมเชื่อว่าเราต่างต้องเคยมีช่วงชีวิตที่ใจร้อนและหมดความอดทนกับอะไรได้ง่ายๆใช่ไหมครับ อดทนกับความเครียด อดทนกับการรอคอย ใช่ไหมครับ แม้พระคัมภีร์จะบอกว่าใจร่าเริงเป็นยาอย่างดี แต่ถ้าลึกๆข้างในเรายังรู้สึกว่าต้องอดทน ต้องอดกลั้น แล้วเราจะมีจิตใจร่าเริงได้ยังไง ที่จริงผมคิดว่าเราสามารถมีจิตใจร่าเริงได้ แม้ต้องอดทนนะครับ แต่อันดับแรก ผมมีอยู่หนึ่งวิธีครับ เป็นวิธีเล็กๆที่อาจจะช่วยให้เราฝึกความอดทนได้ง่ายๆ และทำที่ไหนก็ได้ครับ วิธีนี้ผมไปอ่านเจอมาในอินเทอร์เน็ต และได้ลองทำดูแล้วครับ ผมพบว่าตัวเองสามารถอดทนจดจ่อได้มากขึ้นกว่าที่ผ่านมาครับ สมมุติว่าคุณซื้อเครื่องดื่มมาแก้วหนึ่ง และคุณวางเอาไว้ตรงหน้าตัวเองพร้อมที่จะยกดื่มแล้ว ให้คุณนั่งนิ่งๆ และยังไม่ต้องยกดื่มครับ ให้คุณรอ รอจนกว่าคุณจะรู้สึกทนไม่ไหว แล้วค่อยยกมาดื่ม ยิ่งคุณรอได้นานมากเท่าไหร่ ความอดทนของคุณก็จะมีมากขึ้นเท่านั้น เป็นการรอคอย เป็นการอดทนที่ไม่ได้มีใครบังคับคุณเลย แต่เป็นคุณที่อดทนรอด้วยตัวเอง และในระหว่างที่รอคุณอาจจะรู้สึกลำบากใจใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรนะครับ ให้คุณเตือนตัวเองว่าต้องหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆครับ เป็นหนึ่งในการฝึก เป็นหนึ่งในวิธีการฝึกความอดทนที่ผมเอามานำเสนอครับ เผื่อว่าในอนาคตเรามีเหตุการณ์ที่ต้องอดทนอดกลั้น ก็ขอให้เราทำได้ และผมเชื่อว่าถ้าคุณพึ่งพาพระเจ้าในการอดทนรอคอย คุณจะสามารถผ่านไปได้แน่นอนครับ ที่สำคัญผมแนะนำให้คุณท่องพระวจนะของพระเจ้าข้อนี้เอาไว้ในใจนะครับ บอกว่า ยิ่งกว่านั้นเราก็ชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากด้วย เพราะเรารู้ว่าความทุกข์ยากนั้นทำให้เกิดความทรหดอดทน อยู่ในพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อที่สามครับ ผมเชื่อว่าเมื่อเราได้เห็นภาพของตัวเองที่มีความอดทนอดกลั้นแม้ต้องเจอความทุกข์ยากได้แล้ว ก็ไม่ยากเลยที่เราจะมีใจที่ร่าเริงยินดีได้ แม้ต้องอดทน แม้ต้องเจ็บปวด แต่ผมหนุนใจนะครับว่าในความทุกข์ยากที่เราเผชิญ เรามีความหวังใจในพระสัญญาของพระเจ้า ที่บอกว่าพระเจ้าจัดเตรียมสิ่งดีให้กับเราแล้ว แม้ว่าในวันนี้เรายังไม่ได้เห็น เพียงเพราะว่าเราอยู่ในระหว่างทางเท่านั้นครับ และในระหว่างทางนี้เราก็อาจจะได้พบกับพระพรบางอย่างที่คาดไม่ถึงเช่นเดียวกัน พระเจ้าจัดเตรียมสิ่งที่ดีที่เกินคาด และในเวลาที่เหมาะสม พระเจ้าจะเปิดเผยหนทางคำตอบนั้นให้กับเราครับ ฉะนั้นเราจะอดทนรอคอยเพราะว่าเราเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า เชื่อในการจัดเตรียมของพระเจ้า มีสิ่งดีเพื่อเราเสมอนะครับ พึ่งพากำลังจากพระเจ้านะครับ และขอพระเจ้าช่วยให้เราวางใจในการทรงนำของพระเจ้าได้อย่างสุดใจครับ และผมเชื่อว่าเมื่อเราอดทนเพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย เราก็จะได้มีโอกาสฝึกชีวิตความเชื่อของเราให้เข้มแข็งขึ้น และเราจะเติบโตเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้การได้ได้อย่างแน่นอนครับ ขอพระเจ้าอวยพรผู้ฟังทุกท่านในคืนนี้นะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ